คิดไม่ออกตันมึนตึบ ไม่รู้จะถ่ายอะไรดี นะครับไม่รู้ว่าเว็บต้องการแบบไหนลูกค้าต้องการอะไรเทรนอะไรกำลังมานะครับ Shutterstock The Shot List ช่วยได้นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาคุยกันถึงเรื่อง แนวทางการสร้างงานนะครับของ เดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบ นะครับว่าเว็บขายภาพ อย่าง Shutterstock เนี่ยแนะนำอะไรมาบ้างนะครับ โอเคก่อนอื่นก็ เดี๋ยวดูดูกันนะครับว่ามีใครเข้ามา บ้างแล้วนะครับ วันนี้จะไม่ยาวครับเพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแนะนำหัวข้อเบื้องต้นเสร็จแล้วที่เหลือก็จะ ให้ไปคลิกลิงก์กันเอาเองนะครับเดี๋ยวผมจะมีลิงก์เตรียมไว้ให้นะครับสวัสดีครับคุณกฤตกรนะครับมาก่อนเลยนะครับโอเควันนี้ก็เป็น วันอาทิตย์ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณดำดึกดื๋ยโอเค <laughs> ชื่อชื่อชื่อจำง่ายมากเลยครับทีเดียวจำได้เลยนะครับ โอเคสวัสดีครับคุณณัชชา ครับสวัสดีครับ อ่า เรียกพี่นี่มีกำลังใจเลยนะครับไลฟ์ต่อเลยโอเคเดี๋ยวเราจะมาคุยกันถึงเรื่อง Shutterstock The Shot List ของเดือนนี้นะครับก่อนอื่นก็จะพูดถึงกว้างๆก่อนครับว่า Shutterstock The Shot List คืออะไรสำหรับหลายๆคนที่ติดตามมาทุกๆเดือนหรือว่าคนที่ขายภาพมาระยะหนึ่งนะครับก็อาจจะคุ้นกับคำว่า Shutterstock The Shot List เพราะแล้วก็ได้ใช้ไอ้ตัวเนี้ยเป็นแนวทางในการที่จะ ทำงานของเรานะครับ มาในช่วงหลายๆเดือนซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมบอกได้เลยว่ามีประโยชน์มากสำหรับคนที่ทำสต็อกแบบแบบจริงจังหรือต่อให้แบบทำสต็อกแบบเป็นงานอดิเรกแต่ว่า อยากจะได้ โฟกัสลงไปว่าเอ๊ะแต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ละช่วงเนี่ยเราจะถ่ายอะไรที่ที่ตรงกับความต้องการของของตลาดจริงๆนะครับ Shutterstock The Shot List เนี่ยก็ช่วยก็ช่วยได้จริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีเว็บอื่นๆอีกอีกหลายเว็บเลยนะครับที่เขาเอ่อทำ shortlist มาให้นะครับทำ shortlist มาให้ ในลักษณะแตกต่างกันอย่างเช่นเว็บ Adobe Stock ก็เรียกเป็นเอ่อ Most Wanted Content อะไรประมาณนี้นะครับเว็บอื่นก็ก็มีผมก็เคยเอามาแชร์อยู่บ้างแต่ว่าที่ที่เด่นๆเลยนะครับที่ ค่อนข้างที่จะครอบคลุมแล้วก็อัปเดตมากๆก็จะเป็น Shutterstock ว่าออกมาทุกเดือนคือโดยปกติ The Shot List เนี่ยมันจะออกมาในช่วงของ ต้นเดือนอีกเดือนหนึ่งคือเดือนนี้จริงๆเดือนนี้ช้ามากเลยนะครับนี่นี่ปาเข้าไปประมาณวันที่สิบห้าแล้วมัน shortlist เพิ่งเพิ่งเพิ่งออกมายังไม่ได้ส่งอีเมลให้แต่ละคนเลยทั้งหมดนะครับบางคนก็ได้รับแล้วบางคนก็ยังไม่ได้รับ โดยปกติ shortlist ของเดือนธันวาคมหมายถึงว่าในเดือนธันวาเนี่ยเราจะถ่ายอะไรส่งดีนะครับ ส่งไปขายในเดือนธันวา The Shot List มันก็ต้องออกมาตั้งแต่ปลายเดือนตุลาหรือไม่ก็ต้นเดือนแบบไม่เกินวันที่ห้าของเดือนพฤศจิกาแต่ว่า เดือนนี้รู้สึกว่าจะจะค่อนข้างทิ้งระยะ ห่างเยอะนะครับเพิ่งเพิ่งออกมาก็ไม่เป็นไรนะครับก็ยังยังพอมีเวลาที่จะจะทำงานวางแผนการทำงานกันนะครับ โอเคตอนนี้มี ลมหนาวดาวเดือนนะครับคุณณัฐพรคุณนบนะครับคุณตินมาแล้วแฟนประจำของผมนะครับคุณวรพจน์นะครับสวัสดีครับทุกๆคนเลย เอ่อถ้าเกิดมีมีคำถามอะไรนะครับมีปัญหาอะไรหรือว่าข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ก็ก็สามารถพิมพ์ถามมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆตอบไปเรื่อยๆตอนนี้น้องน้องน้องแชร์ไปเรียบร้อยยังครับน้องน้องบอยน้องตาลแชร์ไปเรียบร้อยยังครับอ่าถ้าถ้าแชร์ไปไปในกลุ่มต่างๆแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์เข้ามานิดนึงครับคุณหนุ่มสวัสดีครับ อ่า โอเค มาละนะครับ อ่า Shutterstock เลย Shot List หรือรายการภาพที่ต้องการมากที่สุดในเดือนในแต่ละเดือนเนี่ย มันมันมีที่มาที่ไปมาจากไหนนะครับ Shutterstock ก็จะรวบรวมจากหลายๆช่องทางเลยนะครับหลายๆช่องทางอย่างเช่นรวบรวมจากสถิติการ search หาเก่าๆในปีก่อนๆว่าในช่วงเนี้ย มันมีการค้นหาด้วย keyword อะไรบ้างนะครับอ่าส่วนหนึ่งก็เอาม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 าตั้งไว้แล้วก็บวกด้วย การข้อมูลที่สอบถามจากบรรดาเอเจนซี่ต่างๆหรือตัวแทนขายของเว็บ Shutterstock เอ่อนะครับ ว่าเขาต้องการอะไรบ้างเขาก็จะ บอก list ต่างๆมานะครับสมมติ Shutterstock เนี่ยนอกจากเขาขายหน้าเว็บเวลาเขาขายงานเนี่ยนะครับนอกจากเห็นแพ็กเกจหน้าเว็บที่เป็นสามร้อยห้าสิบภาพต่อเดือนเจ็ดร้อย ห้าสิบภาพต่อเดือน ก็ ยังมีการขายอีกแบบหนึ่งก็เรียกว่า Shutterstock Premier ก็คือมีทีมขายของ Shutterstock เลยเรียกว่าเป็นเป็นแผนกขายเป็นเซลล์เลยนะครับเป็นฝ่ายการตลาดเป็นคือออกไปติดต่อกับลูกค้าหรือทำงานร่วมกับลูกค้าเอเจนซี่ใหญ่ๆนะครับก็ออกไปเสนองานบ้างขายเอ่อเอาไปสอบถามความต้องการขายงานตามความต้องการช่วยคัดเลือกภาพช่วยปรึกษาการสารพัดชนิดเป็นองค์กรเอ่อเป็นเป็นทีมขายขนาดใหญ่นะครับทีนี้ ในการทำงานร่วมกับเอเจนซี่เนี่ยเอเจนซี่ก็จะมีการทำงานล่วงหน้านานหลายๆเดือนนะครับกว่าจะทำงานให้ลูกค้าบางทีตอนนี้เดือนพฤศจิกายนบางทีก็วางแผนการทำงานล่วงหน้าไปไปถึงเดือนหน้าอีกอีกเดือนสองเดือนสามเดือนเขาก็จะมีการร้อง request คอนเทนต์ต่างๆล่วงหน้าว่าเขาอยากได้แบบนี้แบบนี้ประมาณนี้นะครับ Shutterstock ก็จะรวบรวมมาส่วนหนึ่งจาก ความต้องการของลูกค้ารายใหญ่ๆนะครับ แล้วก็เอามาบวกกับอันแรกคือสถิติเก่าๆอันที่สามที่เขารวบรวมก็คือ สถิติการ search แนวโน้มการ search ณเวลาปัจจุบันนะครับว่าตอนนี้ลูกค้ามีการ search คำอะไรที่มันมีแนวโน้มที่จะจะจะพุ่งขึ้นหรือเป็นที่ต้องการเยอะๆเสร็จแล้วพอได้ข้อมูลจากจากหลายๆแหล่งตรงนี้ Shutterstock ทีมการตลาดของ Shutterstock ก็จะเอามาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งนะครับว่า ภาพแนวไหนที่มันยังยังยังขาดอยู่ยังมีอยู่น้อย เมื่อเมื่อรวมความต้องการต่างๆแล้วมันมีอยู่น้อยไม่พอกับความต้องการก็จะ list ออกมาเป็น shortlist shortlist เนี่ยมันจะมีข้อข้อข้อเด่นอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือ มันจะ list แต่ละรายการนะครับที่เขาให้มาเนี่ยไอไอไอ keyword แต่ละคำแต่ละกลุ่มเนี่ยส่วนใหญ่เท่าที่ผมสังเกตดูคือพอเราเข้าไปค้นหา เพื่อที่จะมาทำงานเราจะพบว่า keyword พวกนั้นเป็น keyword ที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยเป็นเป็นอะไรที่โอ้มันมันมันดูใหญ่เพียงแต่ว่าพอเราเข้าไปดูใน ในเว็บ Shutterstock เองจะมีภาพอยู่น้อยอันนี้เป็นเป็นจุดเด่นของของของ The Shot List เลยก็คือ จริงๆอ่ะมันจะมีความต้องการภาพมากและหลากหลายกว่านี้เพียงแต่ว่าบางทีทีมทีมงานคอนเทนต์เนี่ยเข้าไปค้นดูแล้วโอเคลูกค้าต้องการอันนี้เยอะแต่ว่าอ่ะมันมีคอนเทนต์เยอะแล้วนะครับ เออเสียงชัดไหมครับนี่ยังไม่ได้ถามเลยว่าเสียงชัดหรือเปล่านะครับสวัสดีครับหลายๆคนคุณติ้นคุณวรพจน์คุณหนุ่มเมื่อกี้ทักไปละคุณอธิชานะครับคุณอาร์ตโฟโต้คลับนะครับเอ่อคุณเอก เอกฟอร์เอเวอร์รักในหลวงนะครับ อ่าคุณอ่านว่าอะไรทัพสวัสดิ์นะครับจากมาจากเดนมาร์กนะครับคุณทัพสวัสดิ์มัลเลอร์นะครับมูลเลอร์แล้วก็คุณสุรศักดิ์โอเคนะครับเสียงเสียงชัดไหมครับพิมพ์พิมพ์เข้ามาให้นิดนึงพอดีผมไม่แน่ใจนะครับเสียงว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อ๋อเสียงชัดเจนครับส่วนภาพนั้นไม่ถามครับเพราะว่ามั่นใจในหน้าตาของตัวเองนะครับ โอเค เสียงชัดโอเคขอบคุณมากเลยคุณพจนาถนะครับอ่าทีนี้เมื่อกี้ถึงไหนละลืมเลยเอ่อ เดี๋ยวพูดว่าอ๋อ Shutterstock เขาจะเวลาเขารวบรวมสถิติเนี่ยบางอย่างมันก็เป็นที่ต้องการเยอะนะเพียงแต่ว่ามันจะมี ภาพอะเยอะอยู่แล้วแต่สิ่งที่จุดเด่นของ ของ เอ่อ The Shot List ของ Shutterstock คือภาพมันจะมีน้อยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูตัวอย่างกันนะครับเอ่อทีนี้พอเขารวบรวมมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเราเวลาเรานึกอะไรขึ้นมาไม่ออกเอ๊ะจะถ่ายรูปยังไงดีระหว่างว่าเรามีเวลาหนึ่งวันเท่ากัน สมมติว่าเราจะจ้างแบบในราคาเท่านี้เวลาเท่ากันค่าจ้างแบบเท่ากันนะครับเวลาในการแต่งภาพอะไรเท่ากันหมดถ้าเรายังนึกอะไรไม่ออกเราถ่ายไปสเปะสปะนึกอยากจะเจออะไรก็ถ่ายหรือใช้เวลาเท่ากันกับ ทำงานตาม The Shot List หรือว่ารายการภาพที่มันมีแนวโน้มว่าจะขายได้หรือเนื้อหามันเป็นสากล กำลังอยู่ในกระแสนิยมแล้วก็มีภาพคู่แข่งน้อยมันก็ย่อมจะมีโอกาสที่เราจะ ขายได้นะครับนั่นส่วนหนึ่งส่วนที่สองก็คือ The Shot List แต่ละเดือนจะพยายามกระจาย keyword ต่างๆออกไป กระจายไปในในกลุ่มต่างๆทีนี้ถ้าเราทำตาม The Shot List เนี่ยทุกเดือนสมมติว่า The Shot List ออกมาเดือนหนึ่งมันจะมีสี่หัวข้อหลักนะครับ ถ้าถ้าเราสามารถที่จะสร้างภาพตามสี่หัวข้อหลักเนี่ยได้ทุกทุกเดือนนะครับมากน้อยก็ แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความสามารถศักยภาพหรือเวลาที่แต่ละคนมีเราสามารถถ้าเราสามารถเอ่อ เราสามารถที่จะ มีภาพครอบคลุมทั้งสี่หัวข้อเนี่ยทุกๆเดือนกลายเป็นว่าในรอบหนึ่งปีเนี่ยเราจะมี keyword ครอบคลุมมหาศาลเหมือนใยแมงมุมเลยที่จะคอยดักลูกค้าเราเหมือนว่าเราเราไม่ได้ไปแนวใดแนวหนึ่งมันจะมีแบบมหาศาลเลยลูกค้าพิมพ์ search keyword อะไรก็มีโอกาสที่จะเจอภาพของเรานะครับอันนี้ก็คือประโยชน์ของ The Shot List นะครับแล้ว สวัสดีครับคุณสุภกิจนะครับคุณพจน์ภาพรอเสียงชัดเจนครับโอ้ถูกใจมากนะครับถ้ามีรางวัลเนี่ยไม่ต้องลุ้นเลยครับมันเดี๋ยวแจกให้ไปเลยนะครับ แล้ว The Shot List มันคือเอ้ยมัน รู้แล้วว่ามันคืออะไรแล้วมันจะจะจะหาได้จากที่ไหนนะครับเดี๋ยวขอแชร์หน้าจอนิดนึงนะครับ อ่าแชร์หน้าจอ โอเคอ่ะ The Shot List มันจะอยู่ตรงนี้ครับ The Shot List อ่าเรา มันจะอยู่ที่ตัว www shutterstock com slash th แล้วก็ slash explore นะครับแล้วก็ slash the shot list เขียนอย่างนี้นะครับอ่าอันนี้คือในกรณีที่เราต้องการพิมพ์ก็เรียกว่า ยู อาร์ แอล เข้าไปโดยตรงนะครับแต่ว่าถ้าเราต้องการที่จะอีกวิธีหนึ่งครับที่ที่ไม่ต้องไม่ต้องหาให้เหนื่อยนะครับก็จะสามารถใช้วิธีนี้ครับใช้วิธีเอ่อ เข้าไปที่ Google ก็ได้ครับเข้าไปที่ Google เลยแล้วก็พิมพ์คำว่า Shutterstock The Shot List เนี่ย เราก็จะได้แล้วนะครับ อย่างเช่นเราเข้าไปที่ เนี่ย Google นะครับใช้ Google ตามปกติเสร็จแล้วเราก็พิมพ์คำว่า Shutterstock The Shot List แค่นี้นะครับพอเรา search ปั๊บมันก็จะขึ้นมาเลยรายการภาพที่ต้องการนะครับเราลองเราก็คลิกเข้าไปนะครับทีนี้ปกติเวลาเราอยู่ในภูมิภาคเมืองไทยนะครับแล้วเรา เอ่อ เรา เข้าไปที่ Shutterstock The Shot List เนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นภาษาไทยให้เราวันนี้อยู่ที่การตั้งค่าของแต่ละเครื่องนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษาไทย แนะนำให้เราอ่านภาษาไทยก่อน The Shot List เนี่ยแต่ละเดือนมันจะมีอยู่สี่หัวข้อหลักก่อนนะครับสี่หัวข้อหลักแล้วก็เป็นหัวข้อแยกย่อยเข้าไป ตอนแรกเนี่ยถ้าใครที่ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมากนะครับก็อาจจะลองอ่านภาษาไทยดูก่อนกว้างๆคร่าวๆว่าเขาต้องการอะไรบ้างอย่างเช่น ในเดือนธันวาคมเนี่ยเขาบอกว่าในเดือนธันวาคม ภาพที่ต้องการ มากๆนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว นะครับแล้วก็งานอดิเรกในบ้านแล้วก็อาหารที่จัดจานสวยๆแล้วก็ประสบการณ์ของวัยรุ่นเราก็ลองอ่านดูนะครับอ่านดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บว่ามันมีอะไรบ้างแต่ทีนี้แนะนำว่าถ้าเราอ่านภาษาไทยบางทีเราอาจจะนึกเอ่อเราอาจจะนึกภาพออกนะครับนึกภาพออกแต่ด้วยความที่ว่าถ้าเราไม่ได้ไม่ได้ มีความเชี่ยวชาญในเรื่องศัพท์ภาษาอังกฤษเราอาจจะนึกไม่ออกว่าเอ๊ะถ้าสมมุติว่าเอ่อสมมุติว่า ศิลปะการจัดจานอาหาร หรือคำว่าอ่ะรักของ แอล จี บี ที คิว พลัส หรือ แอล จี บี ที หรือ แอล จี บี ที คิว ก็แล้วแต่นะครับมันเป็น มันหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมก็แนะนำให้เราเปลี่ยนหน้าเว็บนะครับเราเลื่อนมาด้านล่างนะครับเราก็เปลี่ยนหน้าเว็บจากภาษาไทย เป็น ภาษาอังกฤษนะครับพอเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษปั๊บเนี่ยเราก็เปิดขึ้นมา เป็นภาษาอังกฤษปั๊บมันก็จะมีเวอร์ชั่น ภาษาอังกฤษมาด้วยทีนี้พอเห็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษปั๊บเราจะเริ่มเห็น ศัพท์เห็น keyword ที่มันซ่อนอยู่ในนี้นะครับว่าสมมติว่า แอล จี บี ที คิว love นะครับมันจะมีอะไรบ้าง เราก็ค่อยๆแกะ keyword จากตรงนี้นะครับ ใช้ keyword ที่มาจาก Shutterstock ซึ่งฝรั่งเขาให้เรามาเนี่ยมันจะแน่นอนกว่า แต่ทีนี้ในการแกะรหัส keyword พวกนี้ถ้าเกิดว่าใครที่มีประสบการณ์ในการทำสต็อกมาสักระยะหนึ่งก็อาจจะไม่ยากนะครับ ใครที่ทำ keyword เองหรือเก่งภาษาอังกฤษหน่อยก็อาจจะค่อยๆแกะมาได้ แต่ว่าสำหรับหลายๆคนที่อาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องศัพท์ภาษาอังกฤษมาก หรือว่าไม่ไม่ค่อยยังไม่ค่อยชำนาญในเรื่องการแกะอันนี้แหละครับคือสิ่งที่ผมผมทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคือคือถ้านั่งทำเองมันเสียเวลาไปเป็น เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเลยนะใช้เวลาเยอะมากแล้วถามว่าทำไมผมถึงทำทุกเดือนก็เพราะว่าเหตุผลก็คือ ปกติที่ ที่ผมทำงานส่งสต็อกอยู่เองส่วนหนึ่งส่วนที่สองผมเองก็อย่างที่ทราบครับผมก็มี บางกอกคลิกสตูดิโอคือคือคือที่นี่นะครับก็ทุกๆเดือนผมก็จะ มีทีมงานน้องๆเขาจัดจัดทริปถ่ายภาพสต็อกให้กับหลายๆคนที่ไม่สะดวกจัดทริปเองนะครับชอบถ่ายถ่ายเขาเรียกว่าแบบทริปมามาถ่ายกันเพราะฉะนั้นผมจะต้อง list รายการ keyword เนี่ยทั้งหมดออกมาหนึ่งชุดก่อนเพื่อที่จะมาดูว่าเราสามารถที่จะจัด ไอ้ทริปให้เข้ากับไอ้ keyword อะไรบ้าง ธีมอะไรบ้างที่ที่อยู่ใน shot list เนี่ยที่เราสามารถจัดได้แล้วให้มาถ่ายกันโดยไม่ต้องลงทุนเองไม่ต้องหา prop เองไม่ต้องติดต่อแบบเองอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมก็ต้องมาทำซึ่งทุกเดือนอ่ะผมต้องทำอย่างนี้อยู่แล้วก็อ่ะไหนๆก็ไหนๆทำแล้วคือทริปเนี่ยหลายๆคนที่อาจจะอยู่ ต่างจังหวัดอาจจะอยู่แบบไกลๆหรือเป็นคนที่แบบอาจจะยังไม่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 พร้อมหรือไม่ถนัดหรือไม่ชอบที่จะถ่ายภาพในแบบทริปอะไรก็ตามแล้วแต่เหตุผลส่วนตัวก็มีโอกาสได้ใช้ประโยชน์ด้วยคือไหนๆก็ไหนๆก็ทำแล้วนะครับแล้วก็ Shutterstock เองก็ฝากฝากเรื่องพวกนี้กับผมอยู่แล้วนะครับผมก็จะทำ list ออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลง list เนี้ยนะทั้งหมดนะครับลงไว้ใน ใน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 เพจนี้นะครับเพจ Stock Photo Thailand นะครับก็คือผมจะเอา ผมจะ เอาลิงก์พวกนี้มาแปะเดี๋ยวพอจบไลฟ์ผมแปะให้เลยนะครับก็ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องเที่ยวไปนั่งดูให้เสียเวลาครับก็คือแค่เข้ามาแล้วก็สมมุติว่ารักของ แอล จี บี ที คิว อันแรกนะครับผมก็จะเริ่มต้นด้วยคำว่า keyword แอล จี บี love แอล จี บี ที คิว plus หรือไม่ก็ แอล จี บี ที คิว อะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็ ไปหาลิงก์ภาพ reference ตัวอย่างมาให้เรียบร้อยนะครับอย่างเช่น นะว่า same sex couple ที่อยู่ในนี้นะครับถ้า อย่าง เมื่อกี้ ดูอันนี้จะเห็นว่ามันจะมีเห็นไหมครับ เเขาบอกว่า users เนี่ยครับ users will be searching for images of same sex couple cooking and enjoying the romantic dinner at home ทีนี้เราก็ต้องถอดออกมาว่าเวลาเขาบอกแบบนี้นะครับ keyword อะไรที่ต้องเอาเราต้องเอามาใช้นะครับคือพอเรามาหาภาพตัวอย่างเสร็จเราต้องเอา keyword พวกนี้ไปใส่ในขั้นตอนการเวลาทำภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะได้ keyword ตรงกับที่เขาเขาเขาแนะนำเรามาเห็นไหมครับทีนี้ผมผมถอดออกมาแบบนี้ผมก็ถอดคำว่า same sex couple cooking อ่าก็ได้ละมาลองดูนะครับในนี้ก็จะถอดออกมาเป็น same sex couple ก่อนก็คือคู่รักที่เป็นเพศเดียวกันนะครับอ่าปุ๊บเห็นไหมครับแล้วเสร็จแล้วก็เป็น same sex cooking เอ่อเป็น แอล จี บี ที cooking อะไรอย่างนี้นะครับอ่าลองคลิกมาดูสมมติ same sex couple ก่อนนะครับคู่รักที่เป็นเพศเดียวกันอ่าพอคลิกเนี่ยเห็นไหมผมทำมาให้เรียบร้อยแล้วเราก็สามารถเข้ามาดูว่าลักษณะการถ่ายแบบ แอล จี บี ที ที่เป็นคู่รักเพศเดียวกันเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับอ่าอย่างภาพบางภาพ same sex cooking แอล จี บี ที cooking นะครับก็คือว่าพวกคู่รักเพศเดียวกันเนี่ยกำลังทำอาหารซึ่งเขาบอกเป็นที่ต้องการมาก พอ search เข้ามาปั๊บมันมีภาพอยู่ไม่ไม่กี่ภาพเองนะครับผมก็จะหมายเหตุว่ามันมีภาพน้อยอ่ะทีเนี้ยอันเนี้ยน่าสนใจแล้วอันไหนที่มันมีภาพน้อยๆสักห้าร้อยไม่ถึงพันอย่างเงี้ย นะครับห้าหกร้อยเจ็ดร้อยอันนี้แหละครับใครที่สามารถเซตงานถ่ายเองได้หรือว่าใครที่คิดว่าจะทำงานที่แบบเป็น niche หรือว่าเป็นเป็น keyword ที่ค่อนข้างน่าสนใจแต่ว่า คู่แข่งยังน้อยอยู่ต้องลองมองพวกนี้นะครับภาพ keyword ไหนกลุ่มไหนที่มันมีภาพประมาณหลักร้อยหรือหลักพันต้นๆอันนี้คือโอกาสที่เราจะสามารถแทรกเข้าไปได้นะครับแทรกแทรกเข้าไปได้ อ่าเห็นไหมครับก็มีจำนวนไม่เยอะทีนี้เวลาเราเข้ามาในนี้นะครับอ่า เราเข้ามาแล้วเราทำยังไงบ้างนะครับแล้วเราเข้ามามันจะมีให้เราเลือกด้านซ้ายมือเห็นไหมครับ มันจะมีภาพทั้งหมดภาพถ่ายโดยส่วนใหญ่แล้วเอาเวลาทำงานจริงก็จะเลือกที่ภาพถ่ายครับอ่าก็จะเลือกที่ภาพถ่าย แล้วก็เลือกที่สัมพันธ์กันมากที่สุดนะครับสัมพันธ์กันมากที่สุดก็ถ้าเป็นหน้าจอใครเป็นภาษาอังกฤษก็ต้องเป็น เอ่อ most relevant นะครับคือ most relevant ก็แปลว่าเกี่ยวข้องมากที่สุดนะครับซึ่งซึ่งก็เกี่ยวข้องมากที่สุดของ Shutterstock นี่ก็ไม่ไม่เชิงเป็นภาพป๊อปแบบเพียวๆนะครับไม่เหมือนในเว็บ Adobe Stock ซึ่งมันบอกเลย popular download นะครับคือ most popular most download แต่ของ Shutterstock จะใช้คำแบบเลี่ยงๆหน่อยหนึ่งเขาใช้คำว่า most relevant most relevant ก็คือภาพที่มันเกี่ยวข้องซึ่งมันก็จะผสมกันทั้งภาพที่เป็นภาพป๊อปกับภาพที่แบบน่าดูน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าโดยรวมๆแล้วก็เป็นภาพที่ที่ใช้เป็น reference ในการทำงานได้นะครับเราก็เลือกที่ภาพถ่าย นะครับเลือกภาพถ่าย อืม โอเคนะครับใครมีคำถามอะไรสอบถามมาได้นะครับ เลือกที่ภาพถ่ายเลือกที่สัมพันธ์กันมากที่สุดนะครับอ่า แล้วเราก็จะได้ภาพ reference ดูว่าเออมันมีอะไรอยู่บ้างนะครับการดู reference เนี่ยจะมีอยู่สองอย่าง วิธีการดูก็คือหนึ่งดูเพื่อดูแนวทางว่าคนอื่นเขาถ่ายกันยังไงเราก็มาเปลี่ยนในแบบนางแบบแล้วเราไปถ่ายลักษณะนั้นบ้างอันนั้นหนึ่ง สองที่ เราต้องดูก็คือดูว่ามีภาพอะไรที่มันยังไม่มีบ้างก็คือเห็นเห็นปุ๊บนึกพอเรานึกนึกนึกขึ้นมาเอ๊ะ มันมีอะไรที่เรานึกออกแต่มันยังไม่มีในนี้ แต่มันเกี่ยวข้องกับ keyword นี้ อันนั้นแหละครับคือแบบแบบแบบโชะเลยก็คือแบบเรา สามารถสร้างงานได้เลยนะครับอ่าประมาณนี้ทีนี้เวลาเรา หาภาพพวกนี้นะครับ ปกติอย่างผมเป็นสายภาพถ่ายนะครับผมก็จะคลิกดูที่ภาพถ่ายแต่จริงๆแล้วเนี่ยแม้แต่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นสายเวกเตอร์ก็สามารถคลิกเลือกเวกเตอร์ได้ครับเราก็ลองดูว่าในใน keyword เดียวกันที่เขาบอกว่าเป็น The Shot List บอกว่าต้องการเนี่ย มันสามารถสร้างงานออกมาเป็นเวกเตอร์ได้แบบไหนบ้างเห็นไหมครับพอเวกเตอร์ปั๊บมันก็ มีให้เราสามารถเลือกได้เห็นไหมครับเขาก็สามารถใช้ได้ทีนี้งานในส่วนของวิดีโอ ใครที่เป็นสายวิดีโอก็สามารถนำไปประยุกต์จากภาพถ่ายนะครับก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ นะครับนี่คือ วิธีการใช้งาน The Shot List นะครับพยายามดู keyword อันไหนที่ดูแล้วค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีคู่แข่งน้อย ก็ถ้าเซตถ่ายได้ก็อาจจะลองเซตถ่ายดูก่อนนะครับ อ่า ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับผมผมพวกนี้ลิงก์พวกนี้ไม่ต้องไปเสียเวลาทำหานะครับประหยัดเวลาไป สองสาม ชั่วโมงเลยแหละนะครับอ่ะผมก็หาไว้ให้เรียบร้อยไล่ไปทีผมแกะไปทีละ keyword เลยนะครับอ่าแกะไปเลยเพราะว่าผมเองก็ต้องเอามามาใช้งานกับกับทีมงานของผมด้วยนะครับนะ ของ เอ่อ เดือนธันวาคมนะครับเดือนธันวาคมกลับไปอีกทีนึง เป็นที่เรียกร้องกันมากที่สุดในเดือนธันวาคมนะครับ มีคำแนะนำบนนี้นะครับดูเนื้อหาของคุณควรมีบุคคลที่มีความหลากหลายทางด้านชาติพันธุ์เพศสภาพอายุความสามารถ และลักษณะทางร่างกายนะครับก็คือแบบพยายามถ้าเลือกได้นะครับถ้ามีโอกาสสมมุติว่าเรามีโอกาสจ้างแบบหลายๆแบบนะครับหลายๆคนก็อาจจะผสมกันผิวขาวผิวดำเป็นคนเอเชียเป็นคน คอเคเชียนอะไรก็ได้นะครับถ้าถ้าถ้าเลือกได้นะถ้ามีโอกาสก็พยายาม ผสมลงไปให้มันมันค่อนข้างหลากหลายนะครับ เอากว้างๆอ่ะรักของ แอล จี บี ที คิว พลัส นะครับคำนี้ แอล จี บี ที คิว แอล จี บี ที คิว พลัส หรือ แอล จี บี ที เมื่อก่อนเนี่ยมันชอบชอบใช้เมื่อปีสองปีก่อนเนี่ยเห็นมีแต่คำว่า แอล จี บี ที พอหลังๆก็เริ่มเพิ่มคำว่า แอล จี บี ที คิว นะครับแล้วก็เริ่มล่าสุดนี้ก็เห็น แอล จี บี ที คิว แล้วก็ใส่เครื่องหมายบวก แอล จี บี ที คิว พลัส นะครับเวลาเรา search เข้าไปในเว็บเอ่อ Shutterstock นะครับถ้าเรา search คำว่า แอล จี บี ที คิว ใน keyword เดียวกัน หรือ แอล จี บี ที คิว พลัส มันจะเจอผลการค้นหาที่ค่อนข้างน้อยเพราะว่าคำตัว Q กับตัว plus เนี่ยมันเพิ่งเติมเข้ามาทีหลังเพราะฉะนั้นเวลาเรา search นะครับให้เราตัดให้เรา search เฉพาะคำว่า แอล จี บี ที ไปก่อนนะครับอ่า เพราะมันจะมีภาพตัวอย่างให้เห็นเยอะกว่าแต่พอ เราถ่ายงานแล้วหรือขั้นตอนการส่งงานเราใส่ keyword นะครับให้เราใส่คำว่า แอล จี บี ที แล้วก็ แอล จี บี ที คิว แอล จี บี ที หนึ่งคำนะครับแล้วก็ แอล จี บี ที คิว อีกหนึ่งคำแล้วก็ แอล จี บี ที คิว พลัส อีกหนึ่งคำนะครับเพราะว่ามันใหม่มันใหม่กว่าเห็นไหมครับคือภาพเก่าๆเนี่ยจะเสียเปรียบแล้วถ้าเจ้าของเขาไม่มาแก้ keyword เขาจะไม่มีคำว่า แอล จี บี ที คิว นะครับลองดูได้เวลา search นะครับ เพราะฉะนั้นก็ก็ใส่เข้าไป แอล จี บี ที ลูกค้าจะหาภาพที่ชื่นชมความรักในชุมชนของชาวชาวชาว แอล จี บี ที คิว พลัส หลีกเลี่ยงท่าทางที่จะเป็นการเหมารวมนะครับ ท่าทางเป็นการเหมารวมในความ ในถ้าเป็นผมคิดก็น่าจะเป็นเหมือนกับว่าประมาณว่าถ้าเป็นชาวอาจจะการใส่จริตจักร้านที่แบบว่าเป็นการเหมาว่าถ้าเป็นคน แอล จี บี ที จะต้องทำท่าแบบอย่างนี้อย่างนี้คือเราอาจจะไม่ใส่ไปอย่างอย่างภาพตัวอย่างจะเห็นว่าเหมือนกับ เขาใช้ชีวิตประจำวันของเขานะครับแล้วก็หรือหลีกเลี่ยงการใช้สัญลักษณ์ของชาว แอล จี บี ที คิว นะครับเพราะเหมือนประมาณว่าการใช้ธงหรือการใช้ สัญลักษณ์ อันนี้คือ ไม่ไม่ใช่วัตถุประสงค์ของ The Shot List นี้ละเอาแค่ว่าท่าทางที่เขาแสดงออกจริงๆมากกว่านะครับ อ่า คู่รักเพศเดียวกันทำอาหารนะครับเพลิดเพลินกับมื้ออาหารโรแมนติกอยู่ที่บ้าน ช่วงเวลาของการแสดงความสนิทสนมจับมือแสดงความรักนะครับหรือการแสดงใส่หน้ากากอนามัยในที่สาธารณะนะครับคู่รักเพศเดียวกัน หรือหรือข้ามเพศนะครับ แอล จี บี ที แอล จี บี ที คิว นี่แหละครับให้ของขวัญกันและกันเช่นให้ดอกกุหลาบช็อกโกแลตอย่างอย่างการแลกของขวัญให้กุหลาบให้ช็อกโกแลตแสดงความรักผมค้นดูแล้วมีน้อยมากก็ก็ใครสนใจก็สามารถที่จะไป ไปสร้างได้อย่างเช่นนะครับยกตัวอย่าง อ ลองดูจะเป็น แอล จี บี ที เอ่อ แอล จี บี ที Change Exchanging Gift นะครับ ให้ของขวัญกันอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีภาพอยู่แค่ไม่ไม่กี่ไม่กี่สิบภาพเองนะครับมันมีช่องว่างให้เราสามารถสร้างงานได้ อีกเยอะนะครับ อย่าง L เอ่ออะไร แอล จี บี ที กับกับภาพพวกให้ดอกกุหลาบให้อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ยังก็มีภาพอยู่จำนวนไม่เยอะแล้วก็เท่าที่ดูอ่าก็จะเห็นว่ายังมีภาพที่ เขาเรียกว่าแบบภาพสวยๆผมผมคงไม่อธิบายละเอียดแต่ว่าภาพสวยๆ ที่ที่ดูแล้วน่าจะเป็นภาพป๊อปยังมีอยู่ไม่เยอะนะครับก็เป็นโอกาสที่เราจะสามารถ ใส่งานของเราเข้าไปได้นะครับลองพิจารณาดูนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก อ่า ก็จะมี สะท้อนความรักที่สัมผัสได้ในวันนี้ภาพคู่รักที่อยู่ด้วยกันในวันวาเลนไทน์ผ่านวิดีโอคอลนะครับ ในส่วนของงานอดิเรกในบ้านนะครับ ใครๆก็อยู่บ้านมากกว่าที่เคยนะครับภาพเด็กเรียนเปียโนทางวิดีโอคอลในมุมเป็นมุมมองใหม่ที่จะสะท้อนถึงความคลาสสิกและจะเป็นที่ต้องการมากอ่ะอันนี้ก็ลองดูนะครับใครมีเปียโนตั้งทิ้งๆไว้ที่บ้านนะครับ ซื้อไว้แล้วไม่ค่อยได้ใช้ก็อาจจะนำมาเป็น prop ในหัวข้อย่อยนี้นะครับ ซึ่งก็บอกว่า ภาพเด็กเรียนเปียโนทางวิดีโอคอลเป็นมุมมองใหม่ที่จะสะท้อนความคลาสสิกและเป็นที่ต้องการมากนะครับ เข้าไปดู ผมทำ list ไว้ให้นะครับ หัวข้อที่สองเด็กกำลังเรียนเปียโนผ่านวิดีโอคอลนะครับ มีน้อยเลยนะครับ ผมใช้คำว่า kid piano video call นะครับ ประมาณนั้น ลองดูนะครับ มีภาพอยู่ สี่สิบ กว่าภาพนะครับ ประมาณนี้ เราก็สามารถสร้างได้เยอะนะครับ keyword เนี่ยถ้าใครใครที่เก่งภาษาอังกฤษ มีความเชี่ยวชาญในการพลิกแพลงศัพท์สลับไปสลับมาก็สามารถไปไปสร้าง list ขึ้นมาเองได้นะครับ ก็คือ อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้สิ่งที่ผมทำเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้แบบถือว่าเป็นคนที่เก่งภาษาอังกฤษอะไรมากก็ก็พอใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ใครที่คิดว่ามีศัพท์ที่ดีกว่านี้นำมาจับมาชนกันมามาจัดกลุ่มจัดอะไรก็ก็สามารถลองค้นดูได้นะครับ ผมใช้คำว่า piano lesson distance learning นะครับการเรียนทางไกลการเรียนเปียโนก็มีภาพอยู่ประมาณสักสองร้อยกว่าภาพนะครับนี่ก็เอาไปเป็นไอเดียในการสร้างงานดูนะครับ ว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง ไม่เยอะเลย สองร้อยกว่าภาพเนี่ยไม่เยอะเลยเพราะว่าใช้กันทั้งโลกนะผมเวลาผมถามสังเกตว่าใครเคยมาเรียนกับผมเนี่ยจะชอบถาม ว่าเยอะไหมบางคนบอกเยอะบอกไม่เยอะหรอกครับเพราะว่ามันใช้กันทั้งโลกแล้วก็ใช้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง <laughs> นะครับ โอเค อ่า ภาพเอ่อภาพคนที่อยู่ในครัวนะครับเรียนรู้ผู้คนเรียนรู้วิธีการทำอาหารผ่านแล็ปท็อปหรือแท็บเล็ตจะเป็นที่ต้องการสังเกตดู เทรนด์มันก็คือทำอาหารแล้วก็เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างเช่นคอมพิวเตอร์ เอ่อแล็บไอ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 แท็บเล็ตไอโน้ตบุ๊กอะไรอย่างนี้นะครับลองเอามาประยุกต์ดูนะครับ เอ่อเพื่อนๆทำโยคะเล่นโยคะในสวนสอนโยคะออนไลน์นะครับแล้วก็ ภาพที่เป็นแบบเขาเรียกว่าเบื้องหลังการถ่ายทำถ่ายให้เห็นเขากำลังทำงานทำงานนะครับ โอเค อ่ะแล้วก็มีอะไรอีกศิลปะการจัดจานอาหารเนี่ยสายสายอาหารน่าจะน่าจะเข้าทางนะครับก็ลองไปไล่ดูกันแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง การจัดจานอาหาร plating art นะครับ ก็ลองดูผมก็มีตัวอย่างไว้ให้เรียบร้อยแล้วเข้าไปคลิกลิงก์กันได้เดี๋ยวพอจบไลฟ์นะครับจะโพสต์ลิงก์ไว้ให้เลยนะครับโอเค ชีวิตวัยทีนนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ไปลองจับกัน ดูว่าจะทำอะไรกับมันได้บ้าง ส่วนใครที่ อยู่ใกล้ๆบางกอกคลิกสตูดิโอนะครับก็ ถ้าสนใจงานธีมที่เกี่ยวกับ The Shot List นะครับก็ฝากนิดนึงนะครับฝากกลุ่มนี้นะครับเข้าไป ลองดูกันนะครับไปจอยกลุ่มนี้กันชื่อกลุ่มทริปถ่ายภาพและวิดีโอบางกอกคลิกสตูดิโอนะครับก็ ทางผมและก็ทีมงานเนี่ยก็จะพยายามจัดทริปขึ้นมานะครับให้มี เนื้อหาที่ครอบคลุม งานใน Shot List เนี่ยอยู่ประมาณหลายๆหัวข้อนะครับในในแต่ละเดือนนะครับใครที่ยังไม่ ไม่สะดวกที่จะไปจัดทริปเองนะครับหรือว่าเพิ่งเริ่มอาจจะลองศึกษาดูว่าเออแนวทางว่าเขาทำกันยังไงนะครับหรืออยากจะไปพบปะเพื่อนฝูงสนุกสนุกในการถ่ายภาพอะไรก็สามารถเข้าไปร่วมกลุ่มนี้ได้แล้วก็จะอัปเดตข่าวสารต่างๆแล้วก็ไปร่วมถ่ายภาพทริปด้วยกันนะครับ อ่าเรามีเดี๋ยวนะขอเช็คคำถามนิดนึงครับไม่ไม่แน่ใจว่ามีคำถามอะไรบ้าง โอเค โอเค อ่า อ่าได้ครับก็ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ ที่ที่เอ่อมาร่วมรับชมไลฟ์นี้นะครับ อ่าก็คงจะจบเท่านี้เดี๋ยวประมาณสัก หนึ่งชั่วโมงหลังจากนี้นะครับผมขอเวลาปรับแต่งลิงก์นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะโพสต์ไว้ให้ก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับก็คลิกเข้าไปดูได้เลยก็นำไปสร้างงานกันนะครับขอให้ทุกคน สนุกกับการทำงานนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในงานทุกๆคนเลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ